อยากมีสระน้ำอยู่ในบ้านฮะ ลุงเจิ้นอยากเล่นน้ำฮะ ลุงเจิ้นเลยสั่งน้ำท่วมบ้านเลยฮะ
เอ้าแล้วพี่ เอาออกไปโดนนั่นน่ะผ้าเช็ดเท้าอ่ะ มันแห้งๆของมันอยู่
นี่คือสถานการณ์จริงนะฮะ ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์แต่อย่างใด น้ำท่วมบ้านจริงๆฮะ เฮ้ยนี่มันเลยช่วงน้ำท่วมบ้านแล้วนี่หว่า ทำไมบ้านเราท่วมทีหลังวะ
เปียกหมดเลยค่ะ หนูต้องออกมาอยู่นอกบ้านทั้งหนูทั้งลูกเปียกไปหมดเลยค่ะ ลูกหนูก็เปียกค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาหนูไปเป่าผมข้างบนค่ะ พี่ไหนมันแตกตรงไหน ไหนส่องดิ
ต้องไปซื้อก๊อกนี่มาใหม่ นี่จุดตรงกลางเหล็กตรงนี้ แตก
ไหน
เหล็กตรงนี้ ก่อนที่ไอ้สีขาวจะไปต่อนะ
อ๋อเหล็กแตกเหรอ
ไอ้เนี่ยปลายท่อตรงเนี้ยมันหัก นี่ปลายอันนี้มันหัก
อ๋อ
ไม่รู้ว่าอีท่าไหน
เครื่องกรองน้ำ
ต้องไปซื้อไอ้หัวนี่มาต่อใหม่กับข้อต่อใหม่เดี๋ยวให้ร้านมาทำ
ก็ไม่ต้องใช้แล้ว